สบายดีสวัสดีค่ะ มาพ้อกับมินตาคือเก่าเนาะ ตอนนี้ มินตาอยู่หน้าบ้านเนาะมินตาจะมี อีหยังให้พี่น้องเบิ่งที่มินตาเว้าเมื่อคืนไลฟ์สดเนาะ มื้อวาน มื้อวานนี้เราเฮ็ด เวียก ครึ่งมื้อเกือบมื้อแล้วเนาะพี่น้อง เรามาตัดต้นลำไย อันนี้น้องยิ้มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ กับน้องยิ้มเนาะ
สวัสดีค่ะดูนั่งทีวี
น้องยิ้มเด้อเจ้า น้องยิ้มเป็นเด็กกำพร้านะคะทุกคน พ่อพ่อของน้อง ป่วยเป็นมะเร็ง จนเสียชีวิตแล้วค่ะ พ่อของน้องป่วยเป็นมะเร็งเสียชีวิตแล้วค่ะ เนาะ เหลือเหลือแต่แม่ อยู่กับแม่อยู่กับแม่อยู่กับ ยายอยู่กับตาเนาะ เมื่อวานนี้เฮ็ดงานนี่เดี๋ยวมินตากับกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่เมื่อวานนี้ปั๊ม ต้นลำไยพู้นสูงคักเนาะ ต้นลำไย ปั๊มต้นลำไย ปั๊มลงมาเฮาก็ มาตัด ตัดนี่ ได้ฟืนบักหลายๆเด้พี่น้อง ฟืน ได้ฟืนกองหนึ่ง อันนี้ก็กองหนึ่งเนาะ อันนี้ก็กองหนึ่ง อันนี้ก็ใบไม้ ใบไม้ก็บักหลายบ่มีบ่อนกอง ทางพู้นก็ปลูกอ่า ปลูกหมากอึปลูกสาลี่ปลูกอิหยังต่างๆเนาะ อันนี้รอบๆบ้านเด้อ เนาะ นี่ อันนี้ อันนี้ก็ ต้นลำไยใบลำไยเนาะ เมื่อวานนี้เขาเจ้าเอามา สร้างดินมาเทใส่พี่นะพี่น้อง นี่ เบิ่ง ทางพี่ มันไปบักหลายๆพี่น้องเอามากองไว้ข้างๆบ้านเดี๋ยวจักหน่อยมันแห้งเฮาก็มาเผาทีละนิดทีละหน่อยเนาะ อันนั้นก็เป็นบ้านสาวซิงเนาะที่บ้านสาวซิงที่ตอนนั้นมินตาไปเรียนเฮ็ดขนมหั่นน่ะ บ่ค่อยได้ไปเล่นนำกันเพราะว่า หูเพิ่นบ่ค่อยได้ยินเนาะพี่น้อง ถ้าเราเว้าค่อยๆเพิ่นบ่ได้ยินพี่น้อง นี่อันนี้ก็บ้านป้าเนาะ บ้านป้า เดี๋ยวมินตาจะไปทางหลังเบิ่ง น้องเมยเฮ็ดกับข้าว เนาะ เฮ็ดกับข้าว นึกว่าเฮ็ดเฮ็ดแนวใด เมย ทำอะไร เอากูใส่หน่อไม้อยู่ตี บ่แม่นแกงใส่หน่อไม้วะ น่ะ บ่แม่นแกงใส่นี่วะ
แกงเสแกงปลาแซ่บนะ
เออ
แต่บ่แซ่บ
เป็นหยังสิบ่แซ่บ
มันกินนี่ล่ะ
มีกินมันก็แซ่บอยู่เจ้าบ่เคยเฮ็ดน่ะ
ตำแจ่วแล้วดิ
เออตำแจ่วตำแจ่วจงไว้มื้ออื่นเฮ็ดได้จ้ะน่ะ นี่ ตื่นมาเฮ็ดกับข้าวแล้ว อันนี้ น้องเหมยแปรงฟันอยู่ มื้อนี้เราเฮ็ดกับข้าวใส่ หม้อ สุกี้ เอามาจืนก่อน จืนแห้งๆก่อนแล้วจะมาใส่น้ำซื้อปลาเมื่อวานนี้ อ่า โลหนึ่ง ซื้อมาโลหนึ่ง บ่แม่นปลากระซังเด้ บ้านหลังสีฟ้านี่ก็คือบ้านหลังเก่าแต่ก่อน แต่ก่อนมินตาอยู่บ้านหลังนี้แหละเนาะ ตอนนี้เพิ่นขายแล้ว เพิ่นขายให้คนลาวแล้วบ่แม่นคนชนเผ่าเดียวกันเด้อที่เขาเจ้ามาอยู่นี่นะ เป็นคนลาวนี่เพิ่นก็ล้อมกำแพงจั่งซี้เนาะ เพิ่นล้อมกำแพงจั่งซี้ อ่า ตอนนี้ ค่าเงินบาท เงินบาทลงพี่น้อง เงินบาทลงตอนนี้ เงินบาทลงแต่ว่าสินค้ายังคือเก่าพี่น้อง สินค้ายังเหมือนเดิม เงินบาทลง ญ้อนเงินบาทลงญ้อนที่ว่าอั่น เขาเจ้า อ่า สั่ง สั่ง ให้อ่าร้านค้า เขาเจ้าบ่ต้องรับเรตเงินสูงคือจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าเงินลง คำลง น้ำมันลง แล้วก็ส่วน สินค้าเราซื้อยังคือเก่าพี่น้อง สินค้ายังซื้อเหมือนเดิมเลย เมื่อวานมินมินตาไปซื้อไข่เนาะ ไข่อ่าเจ็ดฟองซาวเอ็ดพันก็ถูกอยู่อ่า สามสิบบาทเนาะพี่น้อง สามสิบบาทได้เจ็ดฟอง ได้เจ็ดฟองไข่น่ะ อิหยังก็แพงหมดพี่น้อง แพงทุกอย่างแต่ว่าเงินลงตอนนี้เงินลงหลายแล้ว ลงมาหลักหกแล้วพี่น้อง ตอนนั้นหลักเจ็ดตอนนี้หลักหกแล้วหกกว่าๆแล้วพี่น้อง หกกว่าๆแล้ว มื้ออ่า มื้อใดน้อ ที่อั่นก่อนก่อน อั่นไปแลกเนาะแลกสองพัน ที่อั่น แลกสองพัน ได้ตอนนั้นยังหลักเจ็ดอยู่ได้เจ็ดศูนย์ศูนย์อยู่เนาะตอนตอนนั้นน่ะ แต่ มื้อวานนี้อั่นอีแม่ว่าสิไปแลกเนาะ ได้แต่อั่นหกกว่า หกแสนกว่า เนาะพี่น้อง มินตาออกมาทางนอกเลยเด้อนี่ บ้านของมินตาประมาณนี้แหละคือจั่งซี้แหละเรือนเก่าๆเรือนเก่าๆอยู่แบบนี้แหละเนาะ การใช้ชีวิตแบบสาวลาวเนาะ อยู่แบบง่ายๆเรือนห่างๆได้หลายปีแล้วอันนี้เรือนก็เกือบเอ่อ <coughs> ได้บ่ต่างส่ำกับอายุของแตงโมดอกพี่น้อง บ่ส่ำกับบ่ต่างกับอายุแตงโมดอกเรือนหลังนี้เนาะ เดี๋ยวมินตากลับกล้องให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง นี่ประมาณนี้แหละจั่งซี้แหละเรือนเนาะ ถ้าไปทางหน้าทางหน้าพู้นก็แม่นเรือนของอั่นน้องยิ้มนะแม่หม้ายลูกติดแม่หม้ายลูกหนึ่ง ถ้ามื้อใดว่างๆก็สิมาเฮ็ด อั่น เสียหญ้าอยู่รอบข้างบ้านเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เอ่อตอนนี้มินตาไปยืดผมมาบ่ทันเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานเทื่อเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้เฮ็ดเวียกก็เลยออกเหื่อ เรามาตัดอั่นไม้นี่เดะ ตัดไม้ก็เลยออกเหื่อผมเปียกเบิดพี่น้อง ผมเปียกเบิดออกเหื่อ อะก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่ทางหลังมีเด็กน้อยหลายๆจั่งใดก็ติดฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เรื่อยๆนะคะ ใกล้จะเปิดเทอมใกล้จะเปิดเทอมแล้วล่ะ คลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้กันเนาะ ฝากกดติดตามช่องมินตาสาวลาวรักต่างวัยนะคะ บ๊ายบาย